เสกโลโซเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ้านาย ถือเป็น big surprise นะคะให้กับลูกชายเลยล่ะค่ะสำหรับวันเกิดของน้องเจ้านายนะคะ ลูกชายคนโตของหนุ่มเจเจตริน และสาวปิ่นเกตมณีนะคะ เพราะว่าวันเกิดปีนี้นะคะพ่อเจค่ะได้จัดให้ร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเสกโลโซ ช่วยอวยพรลูกชายด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเจ้านายนะคะ ชื่นชอบพี่เสกมากๆ และเป็นแฟนตัวยงเลยทีเดียว งานนี้หลังจากที่พี่เสกอัดคลิปอวยพรวันเกิดส่งมาให้พ่อเจค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์ทางอินสตาแกรมและเซอร์ไพรส์เจ้านายให้ดูพร้อมๆกัน โดยใต้โพสต์นะคะในอินสตาแกรมค่ะพ่อเจได้เขียนไว้ว่า Happy Birthday ขออนุญาตเซอร์ไพรส์เจ้านายพร้อมๆทุกคนในโพสต์นี้ หลายคนไม่รู้ว่าเจ้านายชอบผลงานเพลง และชอบพี่เสกมาก ในวันเกิดเจ้านายปีนี้ ขอให้พี่เสกช่วยอวยพรให้หลาน ขอบคุณพี่เสกมากๆนะครับ มาฟังกันเลยนะคะว่าเสกโลโซอวยพรวันเกิดว่าอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เจนะครับ แล้วก็สวัสดีหลานๆก็ น้องเจ้านายนะครับวันเกิดเมื่อวานนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมดังปรารถนา แล้วก็เป็น เด็กดีของคุณพ่อนะหลานนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ นี่ ครอบครัวเรานี่มีความ <laughs> สัมพันธ์กันอยู่ คุณหมอทำคลอดนี่ทั้งสามคนนี่เป็นคนเดียวกัน <laughs> ขอให้โชคดีนะ สวัสดีครับ
ทำเอาน้องเจ้านายนะคะ ดีใจมากๆเลย และเข้ามาคอมเมนต์เลยค่ะว่า ขอบคุณครับพี่เสกแฟนเพลงตลอดกาลครับ ปีนี้ก็เติบโตขึ้นอีกปีแล้วนะคะสำหรับเจ้านาย แถมก็เข้าวงการเพลงอย่างจริงจัง เพราะว่ามีผลงานเพลงออกมาให้ติดตามกันตลอดค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็รอติดตามผลงานเพลงใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นผลงานแนวไหน และนอกจากผลงานเพลงแล้ว ปีที่ผ่านมาน้องเจ้านายก็มีผลงานภาพยนตร์ออกมาให้ติดตามชมกัน เรียกได้ว่าปังไม่แพ้คุณพ่อเลยล่ะค่ะ เชื่อว่าหลังจากนี้คงมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันเยอะขึ้นนะคะ